อนดูนอน ดูนอน ดูนอน ตัวนี้เขาเป็นเพื่อนกับจิ๋ว เขาคนละแม่ คนละแม่แต่พ่อเดียวกัน จะไม่รอดเหมือนกัน แม่ไม่เอา แม่ทิ้งเหมือนจิ๋วเลย แต่จิ๋วอะอาการเขาหนักกว่า มาดูดิ อ้วนแล้วเนี่ย แล้วอะไรกันเนี่ย ดู โอ้ย มา อันนี้โทรศัพท์แม่ทำไมลงไปก่อนเลย ดู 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 ไม่ยอม ไม่ยอม ไอ้ อะไรเนี่ย <laughs> มันจะมาเล่นโทรศัพท์แม่ทำไมล่ะ ทำแล้วไปกดโดนอะไรเนี่ย ถ่ายคลิปก็มาปิดกล้อง อะไร ลงไปเลย ดู ไปไหนแล้ว ฮาอึน โอ้ย แม่เจ็บ แม่เจ็บ วุ่นวายจังเลย ฮาอึน <laughs> ดูปั้นผ้าหนี หนีอะ เวลาแม่ไม่เล่นด้วยก็กระโดด ฮาอึนนี่จะอินดี้สุดแล้ว ไม่ค่อยวิ่งหาแม่เท่าไหร่ จะวิ่งหนีมากกว่า นี่ ฮาอึนนี่ เปล่า ฮาอึน โอ้ย เจ็บ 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 โอ๊ย โอ๊ย มันก่อกวนอะ เนี่ย เนี่ย โอ๊ย แล้วก็กัดในซอกเล็บ ดูทำ แม่เจ็บ ไม่ได้ลูบละ <laughs> ลงเลย ไม่ต้อง ดูมันเกาะแน่นมากเลย ลงไป ไปควักกระดาษทิชชู่มากิน ที่เป็นดื้อขนาดนี้ เดี๋ยวกงไปล้างให้ อ่ะ ตาย ตาย ตายแล้ว ไปที่อื่นเดี๋ยวแม่ตีแล้ว ดูตัวเหลืองหมดแล้วเนี่ย ไหนอะ ฮาอึน <laughs> มาดูหน่อยจี มาอวดความสวยหน่อยจี หนีอย่างเดียวเลยเราเนี่ย ตัวใหญ่มาก นู่น อ้วนพุงป่อง ดูน่ะ ดูจิน่ะ มาโชว์หน่อย <laughs> หน้าแหลมปิ้วเลย นอนสบาย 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 ละ โอ้โห ทั้งขี้ ทั้งอะไรเนี่ย กิน เอาไปกินในที่นอน ไม่ต้องกระโดด